ดำดำ
ผมรู้สึกปวดท้องไม่สบายอยากตด
ครับ
มันไม่ออก
เออไอ้เฮียลืมแดกยาเลย
พี่ใช้ไมค์แบบไหนก็ได้เว้ยที่ไม่ใช่ไมค์พี่ภาคอ่ะ
ไม่ อย่าให้เป็นแบบไอ้ก้าวเลย
ไม่ใช่ไมค์พี่ภาคเออไมค์แบบก้า
ตดแล้วมา
ตดตดตดตรงนี้ได้ยินถึงได้ยินถึงสามห้องว้าว
เราอาจ
ไม่แต่เขาเป็นคนดี
จริงเลยล่ะ
แต่ละคนเป็นคนดีเขาเป็นคนดี
เป็นคนดีฮะ การตดนั้นเป็นสิ่งที่ดี
กูเป็นคนไม่ดี ใช่ถูกต้อง ฮะ
เขา
ยกยกเว้นตดในที่สาธารณะนะ
ไม่ก็เขาบอก ก็บอกเขาห้ามเขา
อันนั้นไม่ค่อยดี
เขาห้ามเขาห้ามเขาห้ามอันตดไง
เท่าไหร่
ต้องตดติด
เคยได้ยินไหมตดดังไม่เหม็นตดเหม็นไม่ดัง
ไม่ ถ้าเป็นประเภทตด ตดเซอร์ลาว
รู้สึกว่า ทำไมมันต่างไม่ดีจังวะไอ้เหี้ย
มัน บรม
เพิ่ม
เคยชอปเปอร์ไหม
ไอ้เหี้ย
รุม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 บุบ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 
ไอ้เหี้ยจ็อปเปอร์มันการเปลี่ยนตดไปแล้ว
ตด ตดดังแล้วก็ยาวด้วยปานนั้นแหละ ชั้นบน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 มีไวเคลลี่
เอ้ยบัคคีรี่ต้องลงบัคคีรี่ซะหน่อยแล้ววันนี้
ใช่แล้ว
ได้ skin มา skin อย่างสวยไม่เล่นคุณไม่ได้วันเนี้ย
มันจะมีโอกาสไหมอ่า เปิด
หืม
เปิดซอง ได้
In five seconds.
ได้แบบ elite
ไม่มี ไม่มี
Biohazard container location unknown.
คืออะไรวะ
Elite ต้อง ซื้อเอง
You are clear to engage.
เอ่อ
อะไร
กูเอาลูกซองมาใหม่เนี่ย
ไม่รู้สิ
ถามผมจะรู้ไหมอะ
ไม่ Elite ไม่ต้องซื้อเองไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ใช่
นึกว่าจะเปิดซองได้มาโดต้า
เอ้า มึงปลาโดนช้ายังวะ
โอ้โหไม่ควรใช้ปืนที่นี่
แตกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยนิ้ว
กูจะไม่ใช้ปืนที่นี่อีกสัญญาสัญญาเลยสัญญาเลย
แตกสอง
โอ้เชียอ่ะไอ้
แตกสาม
ใต้ดินมึงอะ
เจเกอร์มาจากไหน เจเกอร์มาจากไหน
สวย
คิงขวา
แตก
สวย
One friendly operator remaining.
ว้า
เออระวังนะข้างหน้ามีนะ
ว โดนเขานัดเดียว
โดดตรงนี้ได้เหรอ
ในรูนั้นมี เมลูซี่
มีคิงอเมริกา
ศพหนึ่งผ่านไปศพสองศพสาม
โอ้โหดูซีรีส์
ไม่รู้ซี่มาละ
ท้าทายท้าทาย
เออเห็นโดนด้วย
รู้ดีว่ะ
เอ่อคุณไปปิงมันฮะฮะ
ไม่บางคนปิงไม่รู้ก็มีนะ
อ๋อเหรอ
มันไอ้คิงไง
ไม่เขาพัฒนาแล้วคุณ
เขาเป็นก็อดคิงแล้ว
ใช่เป็นก็อดคิงไปแล้ว
เขาเป็นชินอาคุมาคิง
ช่วยเพื่อนเล่น
เอาวะ
คุณคิงก็ไม่พูดอีกแล้วอ่ะวันนี้
เรีย
We have been eliminated.
กลัวมันถอดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย โอ้ดูเงี้ยดักต่อไอ้เหี้ย
ดักต่อบันไดมาอีกตัวหนึ่งอะ
อ้าวคุณคิงหายไปแล้วว่ะ
ไม่นะคุณคิงก็ไปห้องคนเดียวแล้ว
ไม่นะ เขาได้แหลกสลายไปแล้ว
ไม่เขาลงไปห้องข้างล่าง
เพื่อ
ไม่
บอกฮู้
เมา คอยซีบุโฮเหมือนกัน
กูไปจักว่ะ เขาไปอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดไหนบ้างวะเนี่ย
เป็นคนทุกจังหวัดครับ
ใช่ครับทุกที่
ถ้าไปที่อื่นก็จะไม่เป็นคนเอ๊ะ
แต่ว่ามึงไม่ใช่คนเลยใช่ไหม
เป็นคนเนี่ยแหละครับ
ใช่
กูเป็นคนรู้มึง
คนคนคนนะ
ทำแม่งเลย กูว่ากูเล่นไปแบบนี้น่าจะดีแล้วแหละ กูกูยิ่งกูกูยิ่งปวดหัว
เราต้องการคุณคิง แบบ
Find the biohazard container location.
super ultra intense แบบนั้น มีที่ไหนเก็บ squad ได้ด้วย
ลาม
ใช่เราจะได้คุณคิงแบบสเก็บ squad ได้วันนั้น
หืม
Nicely done.
ตื่นเร็ว
The biohazard container has been located.
นะ โหโรชีอีกแล้ว
มีคนเล่นอะไรข้างนอก
Ten seconds to go. Five seconds to go.
<laughs> อย่าเวียนหัวมึง
Biohazard container located. Proceed to its location.
เต็มเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งห้องกว้าง
เก็บสิ่งกระซิบ
เฮ้ยเขาแก้แล้วเขาแค่ร่างปลอมแล้ว
ไม่รู้สิ ไปละ
ทำไมแก้ร่างปลอมยังไงเหรอ
คุณลิงเขาเขาแก้ร่างปลอมแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโดนหัว
แก้
ใส่
ไม่
อะไร
คอกแล้ว
ตาย
ก็กลายเป็นเอคอกแล้ว
อ๋อ
อ๋อไอ้นั่นนะ
อือฮึ
แล้วมีลายปืนไงนะ
โดนหัวไม่ตายเฮีย
อันหนึ่งขอดูก่อน
กฎของการเปิดอัด
ไม่น่า ไม่น่าเอาเก็บเสียงมาเลย
ใช่ลายปืนมาด้วย
อยู่ไหน
อืม อ๋อ เอาสรุปเป็นบั๊กอะไม่ได้ตั้งใจอะ
อืมนี่ไงเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
อืม
ดีขึ้นเยอะ
สวยเหอะไอ้เหี้ย
แคททำแคท
แตก สวยสวย
แคท
มาโรซี่เลือดเหลือไม่เกินห้านะ
จริงเปล่า
ก็ตายแหละมึงสกิปมันก็ตายแล้วเฮีย
โอ้โหออกล่าว่ะออกล่า
ก็บันได เมโลซี่ใจ
ตายหาไปละ
มันมีแคสปัญหามันแหละ
แต่
แม่มา อีเต่า
อ๋อลึกดิ
อย่าตามมา
มาก็ตามมาอยู่ดี
โอเค กูสะดุ้งหมด
อืม
ล้มหนึ่งมั้งไม่ล้ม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 โดนโดนทักเลย
มากกบกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
กูจะยิงคนได้ยินพอโดนระเบิดพิพาทพวกกูจะ นี่ไงได้แล้ว
One op four remaining.
เหลือแคช
ตายแล้วตายหมดแล้วแคทฟอร์ดเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย
เอา ฟอร์ด ฟอร์ด
ทิกเกอร์ปะ
เจเกอร์ตายแล้ว
เหลือพอตายแล้วพอตายแล้ว
วอล์กวอล์ก
ตรงนู้นช่วยกูก่อนพี่ภาคช่วยกูก่อนพี่ภาคมันอยู่ทางนู้น
โอ๊ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบ
เร็ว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 ไปเลยไป
เกือบตาย
มึงไม่ไม่
เลยไปเลย
ไม่ไม่มันไม่ดาวมันไม่โลเลยนะ
เห็นกูล้มจริงเหรอเนี่ย
ลืมบอก sorry
เอ้า
Secure the biohazard container.
โอ้ย
เรียงไว้เรียงไว้ทางนั้นแหละทางนั้นแหละคุณภาค
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
สวย
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ย
พี่ภาคไม่เห็นผมล้มเหรอพี่ภาคพี่ไม่เห็นผมล้มจริงเหรอ
กูเอว่าว แมว
เห็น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 ตลก
แมวกูได้ยินเสียงมันแล้วเว้ยแต่กูยิงไม่ทันไอ้เหี้ย
อืมไม่ต้องห่วงเพื่อนถ้ามึงยิงทันกูก็ไม่ล้มแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย
กูสไลด์หนอนเลย
เลือดน้อยไปอ่ะไอ้เหี้ยเลือดกูไม่กูไม่ได้เปิดเลือดไว้ไอ้กูเพิ่งเห็นว่าเลือดกูโคตรน้อยเลย
ห้องบนห้องบนยังไงดี
เดือเท่าไหร่อะประมาณ
แต
ประมาณประมาณสิบอะเมื่อกี้เหลือ
่ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูดาวเลยกูแบบอ่ะมึงยิงกูนัดเดียวกูดาวเลย
เอ๊
ไอ้เหี้ย
ครับ
ะ
ห้องบนห้องบนห้องบน
สวย
ไอ้เหี้ยไม่เปิดเลือดไว้แม่งมันมันช่วยในการแบบมีนี่อยู่มันก็
มีสเปซในการมองอะนะ
เหมือนไม่ต้องสังเกตเลือด อืมใช่แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนไอ้เหี้ย
อืม ถ้ามีสเปซในการมองก็ซื้อจอใหญ่ก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเกะกะตาไม่ชอบ
เออ
ไม่ใช่อะไร
มันชินกับการที่หน้าจอโล่งๆ ไม่ต้องมีเลือดไง
อืมใช่กินอย่างนั้นอยู่แล้ว
การที่คนนั่งเล่น Fall Guys Warzone ก็หายเงียบไปเลย
เออว่ะ
ใช่แล้วพี่
Barricade the room.
ก็
พอโซนก็ หายแล้ว
We need to protect the biohazard container.
กับมีมพี่ ล่าสุดเห็นใช่ไหมล่ะ
ใช่เขากดเลยไปแล้วอันนั้นแหละ
พอกลายเป็นป่าช้าเอ้ยไม่ใช่ Warzone เป็นป่าช้าไปแล้ว
อ๋อแล้วเอาหลักกูจะปาไปตรงไหนดีอ๋อกูได้ที่ปาละ
ปาปิกอะ
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแมว
ถ้า
spawn peek
ก็ลองดูอาจจะได้สักสองสามตัวก็ได้นะ
with red dot
แมว
Drone located the biohazard container.
ผมว่าตัว ตัวเดียวมันวิ่งเร็วอะกระสุนน่าจะหมดก่อน
ไม่ต้องเข้า
อยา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 ตบยิงทิ้ง แม่ง
Ten seconds.
อะไร
cancel animation ยิงหัวมาตัด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Five seconds.
พี่พาจะทำร้ายผมแล้วกันที่แบบว่ากำลังจะบอกกำลังจะออกไป spawn peek
ไอ้เหี้ยแมวมันเห็นกู spoil ไม่ได้อะ
Located the biohazard container.
มันเห็นกู
ฮะ
ไม่รอดบอกแล้ว
ไม่ได้แพ้กูหรอก
เฮ้ยได้แรกว่ะเฮ้ยสวย
มึงไม่ ได้กูหรอก
ล็อก
มันต้องมีคนไม่ได้เล่น
อย่างน้อย
มันต้องมีคนไม่ได้เล่นเอามีคนวิ่งไปแล้วมีคนวิ่งไปแล้ว
โอ้โลไอ้เหี้ยโลอุ้ยมีคนห้อย
มันที มันที มีคนมามีคนมามีคนมา
กลานตายสัตว์
ดีนะกูไม่ตาย
มาแล้วมันมันปีนขึ้นมาแล้วซ้าย
อ๋อใช้เจาะใหญ่
เออ
เหี้ย
กูบอกว่า
อยากแคบเลย
ซ้าย
ไม่ได้ยินเสียงเกมดังเออ
มันมาแล้วทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอด
โอ้มี
มา
เฮ้ยอะไร
เสียง
เถิดมาเถิด
อะไรลงมา
ออกข้างนอกสามารถเล่นได้เลยจ้ะ
มาเตะมาเตะ
ทุกอย่าง
โอ้มาเตะกับเอ็ด
อ๋อนั้น
เพจมา
โอ้โหอะไรวะน่ะกล้องเอโคมึงสปอร์ตทุกอย่างอะน่ะกี่เห็นอะไร
เหี้ย
เออเอ็ดดรอปลงล่าง
โอ้สุดยอด
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่ห้องครัว
โอมอนตี้เหี้ยอ๋อพอมีแผนละตัวอะไรอยู่ข้างล่าง
โอ้รักกล้องวอลคีดีมากเลยอะ
มาวะ
มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใจหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไอห้องไอไอ
พัดลมบัง
ไออันเนี้ยคืออะไรอะ
เฮ้ยมีคนมีคนอยู่ข้างบนเอ็ดเอ็ดไปทาง ห้องน้ำอ่ะเอ้ยไม่เข้า
Op four is securing the
ห้องน้ำเข้าแล้ว
เข้าซ้าย
biohazard container.
ใช่ใช่
เข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจำได้คุณ
เข้าซ้ายสามเข้าซ้ายสามแล้วตอนนี้เข้าซ้ายสาม
ซ้าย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 จะ
โดนกำโดนกำ
เอ็กโคมันอยู่นี่เอ็กโคมันอยู่นั่นสวย
สวยไอ้โค้เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าใส่ตัวเลยเข้าใส่ไป
มัน มันอยู่นี่
ไม่ได้ เอ้
ไม่
Mission failed.
ย
เป็นไรไม่เป็นไร
Biohazard container was secured by Op four.
ไม่นะ
ไม่เป็นไรนะ
มันพยายามจะยิงเว้ยมันเลย
ใช่
ออกสิออกออกมา
<laughs>
เดี๋ยวแก้มือวาววอล์กเดิม
โอ้เมื่อกี้แม่งไม่มันเลย
มัน
ยิงตัวที่หนึ่งยิงตัวลองโหลได้ที่หนึ่งเสือกยิงกูตายอืมอย่างนี้ต้องเล่นต่อ
มันทำกระสุนช้า
กูคงแค้นไปไหนเฮียมาเจอกู
ได้เลย เราจะจีหอยกัน
มอตี้ต้องไอ้นี่วะมอตี้หนึ่งจุดห้ากูเล่นไม่ได้จริงไอ้เหี้ย
นายนายนาย
อุ้ยมึงดูถูกเหรอ
สปาวพี สปาวพีควิจะ
เยี่ยมมอซี่มอซี่หนึ่งจุดห้าคือ the best แล้วนะเว้ย
กูเล่นไม่ได้เว้ยเอิร์ธ
ไม่ไม่ต้องถามกูไม่เคยแตะปืนนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว
กูเล่นหนึ่งจุดห้าไม่ได้เว้ยเอิร์ธไอ้เหี้ย
มันเสียอย่างเดียวไว้กระสุนน้อยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่คือถ้าเป็นหนึ่งจุดห้าแล้วกูจะยิงไม่โดนกูจะโลกไอ้เหี้ย
อืมจริง เนี่ยกระสุนน้อยเหมือนกันเนี่ยดูดิ
คุณลินคุณลินไปดูที่ห้อง dark chat ดิ
อืมทำไมล่ะ
ไม่มีอะไรนะดูเฉยๆนะ
ดักแชท
อะไรเนี่ย
ว้าว
Barricade the room.
อะ
We need to protect the biohazard container.
ไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวน้ำมาไวจังเลย
โอ้ทำไมทำไม้ทำไมคนทำมึง
โอ ไม่นะ
มึงขยันมากเลยเนี่ย
ไม่นะ
เขามาได้ไม่นานไม่กี่ไม่กี่วันต่อมามึงมีเหรอ
น้องหลามผม
ใช่
ไปนะน้องหลามโดนแอคแท็ก
ไม่ ไม่
แกจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วพวกทำมีม
น้องหลามไม่
แต่น้องเขาบอกว่าเล่นได้ไง
พวกทำเฮนไดนี่ไวเหมือนกันนะ
ไม่ผมอุตส่าห์ออกจากวงการน้องหลาม
โอ้ยธรรมดา มีทุ่มเท
น้องก็บอกก็เล่นได้ก็เล่นเลย
มาคุณคุณทำร้ายจิตใจผม
Biohazard container.
คุณทำร้ายจิตใจผม
ไปปิดห้องนอนด้วยไอเวน
ปกตินี่
ทำร้ายจิตใจ
ทำไมคุณทำอย่างนี้คุณทำร้ายจิตใจผม
เหรอใช่ทำร้ายจิตใจอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวกูเชื่อเดี๋ยวอีกไม่นานมึงก็จะไปร่วมกับเขามึงอย่า
<laughs>
มึงอย่า
รุนรู้จักไหม
แล้วมึงก็ไปร่วมอุดมการณ์
กฎข้อที่กฎข้อที่สามสิบสี่รู้จักไหม
Biohazard container.
อะไรเหรอ
ฮะ
โอ้ไม่ได้อยากโดนไอ้สัตว์โอ้มึง
ไอคิวตาย
แม่ช่วงนี้มีมาไวเหมือนกันนะเนี่ยชักแอทแทก
มา
โอ้โหมึงเรียนฟอร์สแบบ
แอทแทกชักสรุป
โอเคไม่ได้คิด
น้องฉลามชื่ออะไรนะ
อ๋อ
กาวกูรูกาวกุละกาวกุละ
ชื่อ เออ
ใครห้อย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 
ห้อยปะ ห้อยห้อยทางนี้
ห้อยตรงไหนห้อยตรงไหนห้อยตรงไหน
ห้อยทางนี้ ห้อยขึ้นไปข้างบนแล้วข้างบน
โอ้โห
แหม
ตอนนี้หน้าหน้าไอเซนมาไอคิงนั่นแหละ
อ่ากล้องออกัส
ขึ้นไปช่วยข้างบนดูก่อน
เรียบร้อย
เหี้ยตรงไหนวะน่ะ
บันได บิ๊กอยู่บนหัวผมอ่ะ
อยู่บนหลังคา
อืม
ถ้าเกิดตรงนี้ยิงได้นะมึง ถ้าเกิดมันชอบวอลแล้วมึงแดก
ห้องน้
กูกูได้แดกแน่ๆไอ้เหี้ย กูถึงไปได้แล้ว
กูช่วยไล่
ำอุ้ย
เชี่ย
โดนเข้าสองด้านโดนเข้าสองด้าน ห้องน้ำกับบันได
มัน
ยิง
ไอ้โมเช่ไปทางเลยกูไปเลย
Friendly, last operator standing.
นี่ไอ้เหี้ยมัน เหมือนรู้อะ
Op four is securing the biohazard container. Intervene immediately.
เรียบร้อยฮะ ข้อเสียได้ถือกำเนิด โอ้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 
ไอ้เหี้ย
Mission failed.
ข้อเสียได้ถือกำเนิดเหี้ยกระสุนน้อย
กระสุนหมดกระสุนหมด
กระสุนมันน้อยกระสุนมันน้อย
กระสุนหมดไอ้อะ กระสุนหมดไอ้อะ
มันมันมันจะว่าไงมันน้อยด้วยแหละแล้วก็ลั่นรัวด้วย
ได้
มันเป็นปืนดักซะมากกว่า
ไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ถ้ากูใส่หนึ่งจุดห้ามากูยิงไม่โดนอ่ะบอกแค่นั้นแหละ
คนเล่นได้ยินไหม
อืม
ตอบผมหน่อยจะไปห้องน้ำ
ฮะ
มาแทนคุณภาคหน่อยคุณภาคยังไม่เข้า
ต่อ
อ่า
ห้องน้ำ
โอเคโอเค
ไปรวม toxic กับทุกคุณภาคแล้ว
เอ๊ะ dark chat อยู่ตรงไหนวะ
เป็นไงนะแค่น่ะลูก
มึงต้องการ dark chat เหรอ เดี๋ยวกูส่งส่วนตัวไปให้
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ้อยน้องหลามอ๋อ
เดี๋ยว คือ
หรืออยากได้มากกว่านั้นเลย
คือ
เนี่ยผมก็หลามเหมือนกันเนี่ย
ไป วิ่ง
ไปละห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเวลาเผ็ดแล้ว
ห้องน้ำก่อน
แป๊บนึงกำลังเข้า
เฟซไม่ผ่านเฟซมันบั๊กอะเนี่ย
น่าจะบั๊กแหละช่วงนี้เพิ่งอัปเดตไม่ใช่เหรอ
โอเค
ใช่ มันบั๊กบ่อย ใช่ บั๊กบ่อยบ่อยผมเห็นละ
ดูหลับตาเฮ้ย
run ช่วงนี้กรุณาอย่าเข้า dark site นะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวคุณอาจจะเจอภาพบางอย่างที่บาดตา
โอ้ my god แม
fuck
ว แม
กูเตือนไม่ทันขาดคำไอ้พวกนี้นี่
ว แมว
อะไร จะเรียกทำไมล่ะนะ
ส่งอะไรมามึงส่งอะไรมา
แป๊บนึงผม ผมส่งเซ็นเซอร์ไปก่อนส่งเซ็นเซอร์ไป
ช่วง
ส่งเซ็นเซอร์ไป
เซนเซอร์มา
ส่งเซ็นเซอร์ไป
โอเคเฮ้ยมันยังเห็นอยู่มันยังเห็นอยู่โอเค
แกไม่เห็นอะไรทั้งนั้น โอเค
เอาอีกเอาอีก
ยังเห็นอยู่เซนเซอร์มาเซนเซอร์เร็วรับไม่ได้
แล้วแกก็จะเข้ามาสู่ dark web ทำไมฮะ ไป
ส่งเซ็นเซอร์ไป
โอเคเซนเซอร์แล้วเอ้ยเห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
ยังเห็นอยู่
เอ้ยยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ โอเค
เป็นเหี้ยอะไร
ดูใน dark web สิดูใน
แกไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
dark web
โอเค
ดูใน dark web
อย่าเข้ามาใน dark site ถ้าคุณยังไม่กล้าพอเข้าใจ
อ้าวเศร้า
มึงอย่า ตอนนี้แม่งมีเต็มเลยเนี่ย
มาเข้าเกมนานจังวะ
เอ้คนมาเดย์เฮีย มาเลเซีย
เรา
อ้าวเฮียมือลั่น
เราสามารถส่งผ้าบาดตาไปให้นายได้แต่เราขี้เกียจ
อ๋อ
แป๊บนึงนะลบ
เจ้าที่เกียรติเกินกว่าเหตุนะ
ถ้าถามว่ารูปล่าสุดส่งอะไรไปโดนชนนะโดนเด็กหลับในชน นี่จริง
ฮะ ไหนนะหลับใน
โดน นักศึกษาหลับในชน
ฮะ
เฉียวอ่ะอืม
เดี๋ยวนะมันในกรุงเทพเนี่ย
ใช่ในกรุงเทพ
อ๋อไอ้ตีนผีก็ว่ากันนะนะ
อืมไม่ได้หนีนะแต่ว่าเขาเขาเป็นเอ่อมอไหนก็ไม่รู้อะที่มัน เกี่ยวกับอะไรอะคณะอะไรวะ
นักศึกษา
คณะอะไรนะ สถาปัตย์
เกม อ๋อสถาปัตย์
เออเขาบอกสอบพอดีแล้ว
ชื่อไอ้นี่ปะชื่อนนท์ปะ
ฮะ
ชื่อนนท์ปะ
ไม่รู้
โอเค นาย นี่ฉลามฉลามนายต้องการฉลามไหมนายต้องการฉลามไหม
ทำไมคนในทีมหายไปหมดเลยวะ
ฮะนายนายต้องการฉลามไหม เดี๋ยวเราส่งฉลามตัวหนึ่งเราจะส่งฉลามตัวหนึ่งไปให้นาย
อัน อ่ะชวนนะ
ได้ได้อ่ะเอาฉลามไป
แล้ว แล้วประเด็นคือกูเป็นไหนตี
ใช่ถูกต้องเอาเอาฉลามไหม
คือคือคือใครจะเล่นเอา
นี่มีผมผมผม
เชิญละ
ละใครวะเนี่ย
คุณลินเอาฉลามไหมเอาฉลามไหม
โทษ โทษทีนะคุณจำชื่อคนไม่หมดเลย
แป๊บหนึ่งนะ
นี่ฉลามเอาฉลามไป
มันเหมือนส่งยากันไหนเฮียอารมณ์
ว้าวฉลาม
เอาฉลามไหม
แม่งอารมณ์เหมือนคนส่งยาไอ้เหี้ย
นายนายเอาฉลามไหม
<laughs>
<laughs> โค้ดใหม่
แป๊บนึงนะ
โค้ดใหม่นายนายเอาฉลามไหมเอาฉลามไหม ไม่เอาฉลามวะมึงนอกรีด
ใครจะเล่นบ้างเนี่ยบอกชื่อในเกมมา
มีผมเล่น
เดินไปแล้ว
บอกชื่อในเกมมาจี
ผม
นี่นี่เอาฉลามไหมเอาฉลาม นั่นหรือจะเอากระต่ายกระต่ายเอากระต่ายไหม nice ฉลามน่ารักกระต่ายน่ารักแต่ชอบฉลามมากกว่า อ้าฮาบา
โอ้
อันนี้
ตา
อันนี้ก็น่ารัก
เออ โอ้ฮาบาตา
เอ้าเอ้า
เขากินมายองเนสเหรอมายองเนส
ไม่รู้เหี้ยกูเชิญหมดเลยเหี้ย
มายองเนส
ได้ไหม
อ๋อผ้าบาอ่ะเดี๋ยวอะไร อะไรอะ เดี๋ยวฟัก เสียอะไรวะเนี่ย
เจ้าถิ่นโดนเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย จะจะทิน
คือกูคือกูมองไม่เห็นนะนะเพื่อนมันอยู่ตรงไหนของห้องวะ
อีอีหยังวะ อ๋อนายแค่
<laughs> ดาร์กไซด์ด้านล่างครับ
เลื่อนลงมาเพื่อนดากลงมามันจะเห็น
อ๋อ
dark chat
กูไอ้กูไม่น่าเอายุต่ำไปใช้เลย
โซนมืด
ปลดล็อก เอสเอฟ
<laughs>
ยู ดีสัตว์ปลดล็อกข่าวก็ได้
ข้าไม่ปลด
เออช่างแม่งไม่ดูก็ได้
พี่พี่พิซซ่าฮัทอะไรต้องกินซับเวย์พี่
กดนะมีสี่คนกดนะ
อ่ากดกด
นี่ส่งนางฟ้าไป
สี่คนยังนะสี่คนใช่ไห
เฮ้ยนางฟ้าว่ะมันมันมีรูปนางฟ้าอย่างนี้ด้วยเอาป่ะโอ้โห <laughs>
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่ไม่ไม่
กูว่าเราต้องกีดกันมากกว่านี้ไม่งั้นไม่งั้น
เออ เป็นงั้น
คนเข้ากันง่ายเกินไป
ไม่งั้น <laughs>
ไอ้เหี้ยลงส่งเหี้ยอะไรกูเนี่ย
อย่าเข้ามาดูดิ
อาจจะ
เข้ามาดู
ว้าวนี่มันความแข็งแกร่ง
ไอ้ ไอ้ของแมวน่าจะ <chuckles> อันตรายสุด
อะไร อะไรใครอันตรายกูไม่อันตรายอะไรอันตรายบ้าบอ
อ๋อ
เราจุการต้องเหมียวเว้ย
พอดีผมทำลายหลักฐานได้หมดแล้วก่อนปีใหม่
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก่อนปีใหม่ในมือถือ
เออใช่ ๆ ผมก็ทำลายไปหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงผมมีอีกหลายอย่างเลย
ใช่เหรอ
แหม เปล่าหรอกผมกลัววันดีคืนดีโทรศัพท์กูพังเอาไปดึงข้อมูลกลับเขาจะเห็นกันหมด
วืด
<laughs>
ก็โอ้ มาเป็นกิ๊กเลยอะ
<laughs> ลบไปหมดทีโทรศัพท์โล่งเลยครับเป็นเรื่องที่ดี
ผมบอกคำเดียวเลยคุณลิ้น
มา
คุณลิ้นเห็นไอ้นี่ว่า
ครับ
รอใครอะ
อ่า
คิงตันอะไอไอ
ก็กดดิ
แฟลชไดรฟ์คิงสตันอะ
หมายถึงเอิร์ธรอ
อืม
เออนั่นอะหนึ่งอันอะทั้งหมดเลย
ใครอะ รอ
ร้อยกว่าร้อยกว่ากิกอะ
ว้าว
ว้าวโอ้ยพี่
นี่ผมหาอันนี้สุดละ
แล้วกู ตั้งชื่อเป็นเอส
ลองอ่านละ
ไหน
เหนื่อยวะ
อ่านดีๆแล้วจะเข้าใจ
เฮ้ย จับกูทำไมอยากได้ตังค์เหรออยากได้ตังค์มากเหรอ ออกรถใหม่ใบขับขี่มีได้ไง
งงไหม
อืม
โอ้กูเกลียดด่านนี้สัตว์
เชี่ยอะไรเนี่ย
อื
เชี่ยอะไรเนี่ย
ม
เข้าใจความหมายเขาไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ
กูงง
เขาบอกออกรถมาใหม่ใบขับขี่จะมีได้ไง อะ
ฮะ
ฮะ
ฮะ อะฮะ
ฮะ
อะฮะ
<laughs> ใบขับขี่จะมีได้
ฮะ
ขับรถได้ไงไม่มีใบขับขี่
นั่นสิ
แล้วก็ไป
นั่นสิ
เถียดไปลงรูปโพสต์ด่าตำรวจตีตีว่าตำรวจตำรวจผิดใช่ไหมนะคงจะไม่
ตำ ตำรวจน่าจะไม่ผิดอะ คนเนี้ยถือว่าเป็น
ตำรวจจะไม่ผิดเว้ยตำรวจก็จะงงแบบฮะ
อะไรสักอย่าง
ฮะฮะ
ไอ้ที่นี่แม่งบ้าไอ้ที่นี่แม่งบ้า
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ เขาแบบอาจจะซื้อแบบซื้อแบบเขียวเงี้ยแล้วเขาไม่ได้อ่านไง
อ๋อซื้อใบขับขี
อ๋อ่ หนักๆเลยเหี้ย
โอ้โฮ
โง่แดก
สอบก็ไม่เห็นจะยากแต่ไว้สูอบกัน
ก ดูหมายได้
ได้ ดีแล้วไม่ต้องดูหรอก
โอ้ยไอ้เหี้ยประเด็นคือกูต้องกูใส่ไปต่ำกว่าต่ำกว่าอายุตัวเองสองปีอะไอ้เหี้ย
ไม่ มึงไม่ต้องดูหรอก อู๊ด เชื่อกู
เออ
เอาผมนะ
ลูกเป็นคนดีลูกจะดูเลย
เออ ลูก <unintelligible>
นาโดเดซือ
กูไอ้เหี้ยมึงมึงมึงรีอาจเอายามึงก็ กูรีบไปกู
อย่า มึงไม่ต้องดู
เขาไม่ได้เลย
มึงไม่ต้องด
นี่สินะข้อดีของการที่กูใส่
ู
N S N S F U ไว้
มันต้องใส่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่แปดบวกไอ้เหี้ยไม่ใช่แปด
โอ้ยกูไม่อยากยิงที่โหลทีมนู้นเลย
ทำไมวะ
ไหน
ดูหน่อยดิ
ก็ยิงที
เลิกเล่นแล้ว
อุ๊ย
แม่งเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย ยิงทิ้งแม่งไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย พวกไร้ศรัทธา
ศรัทธา
ศรัทธาเราอยู่ที่สองดี
ใช่เราจะอยู่ที่อันนี้
เออเห็นยังฉลามโต้คืนพวก พวกดิสพวกพวกดิส
เหรอ
อ่า
อะไรนะ
โต้พวก Social Justice Warrior
วู้ บอลพีงานเลย
ขับขัน
อ๋อ โต้ยังไงครับ
ฮะ
พยัน
ต้อง
ขันสปอน
ก้า
ต้องไปดูเองเพิ่งเพิ่งโตทดไลฟ์
พี
มึงแกงรัสเซียเหรอไอสัตว์
สดตะเกีย
อู้ใครจะกล้าเยอะขันพ่อมึง
เหรอ ขอว้าไปได้ไหมอยากไปอ่าน
ไม่ครับขันเลยนันก้ามึงเห็นไหมสอง
ตอนนี้มีคนทำข่าวก็จะมีเกมเมอร์ออมตีนทำ
ตัวไอ้เหี้ยรัสเซีย
มึงเห็น
ข่าวอยู่
แม่กระโจกอะไอ้เหี้ย
อืม
มึงเห็นไอ้นันก้ากับครับขันไหมไหลสัตว์
ไม่เห็น
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วปิดไลฟ์